สวัสดีครับพี่น้อง อ่า กรมเหลียงพึ่งตั้ง ไล่นะครับ วันนี้
เฮ้ย
เพื่อ
มา
ฮะ
เฮ้ยมาขอผม อะไร
วันนี้เรามาตรวจเช็ค ผึ้งอีกครั้งหนึ่งครับ
กี่ศัตรูนะ
อ่าว่ามีศัตรูอะไรมั่งอยู่
ครับ มาเลยครับ
อยู่ในรังนะครับ ปรากฏว่ามีแมงสาบหลาวแมลงสาบนะครับ
มาเลยครับ
อ๋อ โอ้สองสามสี่ห้าตัว ครับ แต่ แต่ถ้าพูดถึง โดยคุณภาพผึ้ง โตโต เร็วขึ้นนะครับ กำลัง โตเร็วขึ้น
สองตัว
ต้องตามสี่ตัวเนาะ
สองเลย ตามนะ
เออ ทำปลื้อ
ศัตรูไหม
เอาเดียวเดี๋ยวนุ่งไม้
เออไปเอาเลย
เอาเอาเอาแปลงไม้
ครับไปกระทบครับ นี่คือผึ้งนะครับ
โตขึ้นนะ
โตขึ้นโตขึ้น
รังโตขึ้นเยอะเลย
ครับ
อ่า นี่เราปิดใจนี่บ้าปิดใจมาจำนวน
อย่างไม่ไม่ ครับ
ไม่ลื้อไม่ลื้อเราไม่นั่นดิ
เราไม่เราไม่จับเรามาเล่ เล่
ไม่ได้จับวันนี้ครับ
ครับ
เรามา มาเลยมาสำรวจกัน
อย่างทำเลยอันนั้นทำทำ
มาเช็คกัน
กำลังทำเลย
อ่า
ทำรวงไหม ทำพึ่งไม่อยู่
ตอนหลังทำรวงไม่ตัวเยอะกันมากกับ
ครับ ครับ
เมื่อก้นมาตั้งไม่ไม่ตัวน้อย ตัวมีน้อยตอนนี้ตัวเยอะมากกับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์
เอาแปลงมา แปลงเกียร์มา
เพลงเพลงเที่ยว แต่ว่ามันตอนเดียวบอกเที่ยวมันยกไปตรงนู้นแล้ว
อืม
หรือว่าหรือว่า
มันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่กันนะเนาะ
<laughs> อยู่ด้วยกัน
พอถ้าเดียวมันผ่านแล้ว
เออ
ไม่ถือ
แมงสาบนี่เกไม่ง่ายเลย
คือย้าย ไม่แก้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเบิ่งหนุ่ม
อันดับเพลงชัว อืม ตอนนู้น พยายามพยายามจับแมงแมลงสาบนะครับ พยายามพยายาม พยายามจับแมลงสาบ ให้ได้ อ่า
อืม นี่
ออกมากำหนึ่งเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวได้ได้
นี่แมลงสาบศัตรูผึ้งนะครับ
เป็นไหม
เนี่ย
โอเค
แมลงสาบศัตรูผึ้ง วิ่งตัวเดียวจีกัว
ได้
<laughs>
เลย
หลังช่วย หลังช่วยช่วย หลังช่วยดี หนองพึ่งนะครับหนองพึ่งเราต้องรักต้องห่วงมัน เราว่า ให้ประโยชน์ต่างน้ำนะครับ น้ำพึ่ง ควรหนึ่งที่อร่อย ถ้าว่าเรามี ทักทิพรัง คงจะได้ ยี่สิบสามสิบขวดเลยครับ
ติดนะ ติดนะ
อ๋อโอเค
รังเย รังเย
มาแล้ว
ไม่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 จับ
<laughs> ต้องการไปนะครับเมื่อตรวจเช็คได้แล้ว ตัวพึ่งอยู่ที่อันมา ต้องการไปเลย โอเคนะครับ จบเพียงแค่นี้